สวัสดีค่ะ วันนี้เราเล่น เกม Animal Crossing นะคะ คือในมันไม่ใช่ในเกมนะคะ มันคือใน iPad Tablet อะค่ะ นี่คืออะไรอะได้ตังค์เหรอ ได้ตังค์เหรอ โอเค check it out คืออันนี้คือเล่นวันแรกเลยนะคะ แต่พวกเราเล่นไป1 ชั่วโมงแล้วเนอะ ก็เลย อุ๊ย อย่ากดปุ่มนั้นสิ อุ๊ย เดี๋ยวเป็นใหม่เดี๋ยวเป็นใหม่ เดี๋ยวเป็นใหม่เลย นะคะ นี่คือเราไปร้านเสื้อกัน ร้านเสื้อ อุ๊ย คนนี้น่ารัก คนนี้ก็จะเป็นแม่ค้านะคะ นี่ก็เป็นแม่ค้า นี่ก็เป็นแม่ค้า ตอนนี้เราเคยไปนะ ด้านนี้เหมือนตลาดหรืออะไรอะตลาดสดเหรอ เฮ้ย ด้านนี้เคยไปนะ เป็นตลาดสดใช่ไหม เคยไปอีกเครื่องหนึ่งนะ เราอยู่ที่ ตลาดเหรอ คือมันมีขายนี่คือรถเรานะคะ คือเราจะมาถ่ายกับรถเราดีกว่า ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ หมุนตัว คือเราเอาเป็นตัวผู้หญิงเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงไง ไอ้ให้ยืนอยู่ใกล้ๆรถ จะถามมันทำไม เพราะมันเป็นเกม อ่ะ ถ่ายเลย โอเค ขึ้นหรือลงดี แบบให้เห็นดอกซากุระ โอเค Take yeah โอเคถ่ายรูปไหม นี่คือว่าเราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ รถเราเนี่ยสวยมากเลย เพราะเราไป ทำมันใหม่อยากได้เสื้อใหม่อ่ะ ซื้อหรือไม่ซื้อดี ซื้อดีกว่าไหม เราใส่ชุดนี้กันไหม แบบลองดูก่อนนะ ชุดนี้ก็น่ารัก ส่วน ชุดดาวก็น่ารัก คือน่ารักหมดเลย อยากหันหน้า โอเค หันหน้า ก็น่ารักหมดอะแต่เอาชุดนี้ดีกว่า เฮ้ย ซื้อไหม ยังดีกว่า เก็บตังค์เยอะๆก่อน นี่ก็คือ ซื้อนะคะ ของซื้อเต็มเลย นี่คือทำอะไรได้บ้าง sell เหรอ โอเค เราอยาก sell ของ sell ได้ไหม ไม่เอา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  อนาคต คือจะไปไหนกันดี นะ มันไม่มีที่ไหนไป ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน Oh, Nisha, welcome this in the information desk. Oh yeah. อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค ก็ไหนดี never mind. โอเค เออ ไปไหนดีอ่ะ นี่คือ ไปที่อื่นกันดีกว่า คือเราอยากได้ของอ่ะ อ่ะ Welcome back. Okay. เฮ้ยนี่มีแบบ ของน่ารักอ่ะ Oh my god. วิน่ารักอะใส่ชุดแล้วก็แบบ มีถือพัดได้ด้วย วิ อยากได้ วิ แต่มันต้องเสีย จังซื้อก่อน ไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่ต้องยุ่งอ่ะ คือแบบว่าช่างก็คือไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน อ่ะ นั่นนี่คืออะไรอ่ะ เราต้องคุยกับคนอื่นก่อนเราจึงจะรู้ มีคุกกี้อ่ะ คุกกี้ I want order a cookie. I want to try stamps. Never mind. วิเดอยากได้อะไรอ่ะ คือ how may I help you today อ่ะ อยากซื้ออะไรเหรอ ซื้อคุกกี้ไหมหรือว่าซื้อเทรดสเต็มอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเบื่อเงินอุตส่าห์ตั้งใจมีเงินไว้ หรือว่าด้านนี้ดี หุยมีอีกแล้ว อุ้ย โอเค Oh my god คือเราไม่ใช่ โอเคกดออกก่อน เลยไม่ยุ่งกับมันก่อนนะคะ ภารกิจของเราอีกแล้ว โอเค เรากดออกไปเลยเราไม่กดอ่ะ นี่โทรศัพท์โทรได้จริงไหม ลองกดดูก่อนนะ เราใช้ได้จริงไหม อยากรู้อ่ะ รักโฟนอุ้ยอุ้ยอุ้ยกี่บาทเนี่ย ไม่เอาเลย คือมันแพงมาก เนเวอร์มายไปเลย คือถ้าเราอยากจะรู้เราก็ต้องดูใน เงินก่อน เราจะต้องดูไว้ตลอดเวลา เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ โห คืออะไรอ่ะ อุ้ย มีหมดเลยอ่ะเรากดออกกัน นี่เดี๋ยวเราไปดูเข้าไปในรถกันนะคะ ว่าถ้าใครอยากดูในรถ มีของน่ารักเต็มเลยอ่ะดูดินี่โอ้โหเต็มเลย นี่คือในรถของเรานะคะ คือดีใจมากนี่ก็คือซิงค์ล้างมือ แถมอันนี้ก็เป็นแบบที่นั่งนะคะ ที่นั่ง นั่งด้านไหนก็ได้แต่ทำไมเรานั่งด้านนี้ล่ะ ฮะ เรานั่งกันด้านนี้โอเคโอเค อ๋อเราหมุนได้เราหมุนได้ลงไป เราอยากนั่งหน้า กดไปเอาออกไป ขับรถดีกว่า โอเค นี่ก็เกิดได้ นะคะ แล้วเราจะไปโชว์สถานที่กันนะคะ ที่นี่ก็คือ สถานที่เก็บตังค์ละมั้ง อันนี้น่าจะอันนี้ต้องหาช่วยเพื่อน5 คนก่อน เป็นคนหรือสัตว์ก็ได้ใช่ไหม